นี่ครับบรรยากาศ นะครับผมสวัสดีพี่ซัมซุงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เริ่มทยอยมาแล้วนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ
2 ใบครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่ครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ รอบๆงานครับตอนนี้คนกำลังเริ่มครับ เริ่มหลั่งไหลมานะครับ กำลังเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ครับพ่อเอก
ได้เป็นยัง
มันถือโทรศัพท์อยู่กับแม่เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อันนี้ผมกระทายกันอะไรอยู่
ถ่าย
เอาเดี๋ยวแป๊บนึงครับอ่ะ แม่เปิดกล้องไปเลยครับ
หนาที่กล่อง
ครับ โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เด้อแม่เด้อ เอาหนึ่งแม่หันหน้ามาสิ แม่หันหน้ามาพี่ครับหนึ่งสองสาม ครับผม
แม่จ๋าบัตรจ้ะ อย่าลืมบัตรนะคะ
ครับนี่ครับพี่น้องครับ พอดีถ่ายรูปให้เพิ่นครับถ่ายให้ใครให้ FC ครับผมถ่ายรูปให้ FC น้องนะครับตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับ นี่ครับเป็นลูกน้ำก็มานะครับ พี่น้องครับ ครับผม นะ นี่ครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่เต้าเบียร์นะครับสวัสดีพี่วิรัตนะครับ นี่ครับลูกสาวครับ
บอกหวยให้ถึง
พี่น้องครับ พี่น้อง เบิ่งครับบรรยากาศครับตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมานะครับ เริ่มทยอยมาเยอะนะครับ ตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับ FC ก็เริ่มทยอยมาเยอะนะครับผม เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับนี่ ครับเริ่มทยอยกันมาเยอะครับนี่ครับพี่น้องครับ ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ คาดว่าวันนี้ก็น่าจะ สังกะสีแตกนะครับคนน่าจะเยอะนะครับวันนี้ครับ นี้เยอะแน่นอนครับ ใช่ครับผมพี่สิงโตครับ พี่ลูกน้ำก็มาครับ ฝากทักทายลูกน้ำด้วยแม่นครับอยู่นี่แหละครับเพิ่นก็อยู่นำกันครับ FC บอกฝากสวัสดีพี่ลูกน้ำเต็มเลยครับ ครับผมไลฟ์สด
คนดูเยอะไหมคะ
400 กว่า
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับผม พี่ลูกน้ำก็อยู่นี่แหละครับผม ครับผม นี่ครับ มาแล้วครับ FC ก็กำลังเดินทางมานะครับ ทยอยมาเรื่อยๆบอกไว้ให้แล้วนะครับฝากบอกพี่ลูกน้ำให้แล้วครับผม นี่ ครับผม ดูครับปัญหานะครับผม ดูบรรยากาศนะครับผม ครับพี่น้องง่ายมองก่อนครับพี่น้องครับ นี่ครับ พี่น้อง ครับพี่น้องครับนี่ เสียงใครร้องเพลง <laughs> เป็นเสียงเพิ่นมานี่ครับพี่สิงโตครับ ครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศครับรอบๆครับ ตอนนี้คนก็มารอซื้อบัตรเยอะเลยนะครับผมคนมารอซื้อบัตรเพียบเลยครับตอนนี้ครับ พี่น้องครับ FC ครับ มารอซื้อบัตรเยอะแล้วครับ มา หลั่งไหลมาแล้วนะครับ มากันเยอะเลยครับเพียบแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ครับพี่น้องครับมาครับ นี่พี่น้องครับลูกสาวเดี๋ยวนี้ครับ พาพี่น้องเบิ้งนี่ครับ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง FC ครับบรรยากาศครับ คนก็เริ่มมาแล้วนะครับ นี่พี่น้องครับ บุญบั้งไฟปั๊มปตท.ปู่เจ้าสมิงพรายแม่นว่าครับบุญบั้งไฟว่ะพี่สิงโตครับ เสียงใครร้องเพลงแม่นะครับนี่ครับ
วันนี้องค์หญิงมาเอง
นะครับผม
ครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านในครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี
วันนี้บุญบั้งไฟ
บัตรพีระดลด้วย
<laughs> นะครับผม นี่ครับ
เจอกันงามๆผม จากพระเอก เสียงเจิดจรัส
ส่งลิงก์อนุมัติในเด้อแอดอีชัยอ๋อไอ้ซักไปที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับแอดไม่พาไปมาด้วยอ๋อวันนี้ไม่ได้มานะพี่สิงโตครับวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับวันนี้แฟนไม่ได้มาด้วยนะครับผม นะครับมาคนเดียวนะครับ ผมรอในกลุ่มปิดแมนครับรอในกลุ่มปิดเลยครับ นี่ครับ นะครับผม ขอบคุณทุกคำ ติชมทุกคำ ทุกการติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับผมไลฟ์สดโดยบ่าวภูไทยแม่นแล้วครับไลฟ์สดโดยบ่าวภูไทยครับ บ่าวภูไทยไลฟ์สดนะครับในกลุ่มปิดนะครับตอนนี้นะครับ บ่าวภูไทยไลฟ์สดนะครับ ฝากขอบคุณ FC ที่ ให้การสนับสนุนแอดนะครับที่ได้ติดตามได้ดูนะครับขอให้ทุกท่านรวยๆแหละครับถูกหวยมื้อเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามารับชมไลฟ์นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชมไลฟ์ครับตอนนี้คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับนี่ คนก็เริ่มทยอยมานะครับ ทยอยมาเยอะแล้วนะครับ นะครับคนก็เริ่มทยอยมาเยอะมากนะครับนี่พี่น้องครับ วันนี้คนก็มารอซื้อบัตรเยอะแล้วนะครับเข้าไปข้างด้านในก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ นะครับ ครับผมท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC นะครับฝากติดตามช่องเดช JO1 ด้วยนะครับก็ให้พี่น้อง FC นะครับทุกคู่ทุกคนกะ ร่ำๆรวยๆนะครับทุกท่านนะครับขอให้ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับขอให้ปังๆเฮงๆทุกท่านด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ